อ้าววุ่นวายทำอะไร
มื้อเที่ยงจ้ะมื้อเที่ยง
ใน ของใครอ่ะ
ของน้องหมูค่ะ
คือ
เขาเลือกเขาเองเลยมาม่าโอเค
โอเค ทำไงอ่ะทำอะไร
รสอะไรเนี่ย รสอะไรเนี่ยแบบแห้งนะเขาบอกมันมีชีสอ่ะ
ก็กินแห้งเลยดิแล้วไปต้มทำไมอ่ะ
จ้ะ ก็ยังว่าอยู่ว่า เด็กๆชอบค่ะแบบนี้อันนี้เขาเลือกเขาเองเลย นี่แต่แม่ให้โปรตีนน้อยหน่อยนะ ก็จะใส่ ลูกชิ้นไปหน่อยค่ะ ก็มีไข่ต้ม ใส่ไข่ต้มหน่อย แบบแห้ง ใส่ผักให้เขาหน่อยค่ะให้เขากินผักด้วย
โอเคนะโอเคก่อนนะเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จครับ
โอเคจ้าเดี๋ยวตอนดูตอนทำเสร็จนะคะ เสร็จแล้ว
อ๋อนี่เสร็จแล้วนะครับ
อันนี้เป็นแบบแห้ง
อ๋อ
ใส่เครื่องค่ะ นี่ วันนี้เขาร่ำร้องอยากจะกินมาม่าตัวนี้นะคะ
มาโอเคครับ
มาม่าโอเค
ซื้อมาจากร้านเลข7ครับ
ซื้อมาเมื่อวาน
คุณแม่ตุ๊กกำลังแสดงฝีมืออยู่ครับ
คลุกคลุกคลุกนะคะ
เป็นอะไรที่ยากมากครับ
นะคะ มันเป็นแบบแห้งอ่ะโอเค แค่นี้แหละ อุ้ยแต่มันหอมนะ
ไป
หอมค่ะอันนี้เราต้องใส่
เดี๋ยวไปให้น้อง
เครื่องไปหน่อย ต้องกินผักหน่อยค่ะ
ไป
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราให้น้องหมูชิมกันคร
โอเคคัะ
บโอ่เคอ้าวมาแล้วน้องหมู
มาม่าคุณครู
มาม่าโอเคเป็นไงชิมลูกรสชาติ
ที่สำคัญนะคะเพื่อนๆก่อนจะทานอะไรต้องเป่าก่อนค่ะ เสียงชุบ
เป็นไง ฝีมือแม่เหมือนเดิมไหม
ฝีมือแม่เป็นยังไง โอเคค่ะ
เยี่ยม อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งลูก
อ๋อต้องเป่าทุกครั้งก่อนทานนะคะเด็กๆ
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ปั่นเหมือนกัน
โอเคอร่อยไหมครับอร่อยไหมเยี่ยมไหม
ก็กิน อร่อยไหมคะให้กี่คะแนนคะ
กี่คะแนนครับ น้องหมู
โอ้10 คะแนนเลยอ่ะโอ้อร่อยค่ะ
10 คะแนนครับโอเคครับความอร่อยให้10คะแนนครับ
มาม่าแห้งนะ